สวัสดีครับผม เอ็ม วี วัน อยู่กับผมกันที่เกม LINE rangers กันอีกเช่นเคยนะครับอ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาเปิดหีบโบนัสแบบสุ่มกันสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะก็ผมก็จะหาตั๋วกาช่านะครับผมนะเน้นหาตั๋วกาช่านะครับผมเพื่อจะเอาไปเปิด collabo เดือนกุมภาพันธ์นะครับผมหรือก็คือเดือนหน้านั่นแหละนะครับเนาะคือตอนนี้มันมีค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะครับผมนะเราก็จะเปิดของซีซั่นนี้เลยดีกว่านะครับผมก็เป็นของ รอบตัวปกตินะครับ ตอนนี้คือผมมีตั๋วกาช่าแค่ สิบสอง ตั๋วกาช่านะครับผมสำหรับ ไอ ดี หลักนะ ตอนนี้ที่ผมเปิดอยู่นะครับ อ่า ก่อนที่เราจะไปเปิดหาตั๋วกาช่ากันนะครับผมนะ ใครที่สนใจกิลผมนะครับผม หรือใครที่ยังไม่มีกิลอยู่นะครับ ก็สามารถขอ กันมาได้เลยนะครับผม อ่า เพราะว่าผมรับทุกคนทุกเลเวลเลยนะครับสำหรับกิลผมนะครับ อ่า ก็ขอ on ทุกวันด้วยนะครับผมนะ ไม่เห็นเจอ ไม่เห็น on สอง สามวันขึ้นไปผมก็จะขออนุญาตเตะออกเลยแล้วกันนะครับผมนะตี guild raid ด้วยนะครับผมทุกวันนะ ส่วนเรื่องตี guild war นะครับผมก็อ่าเป็นวันที่มันมีให้ตีครับผมนะครับผมก็ขอให้ตีด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อ่าได้ตี guild war นะครับ นะโอเค ก็ขอกันมาได้เลยนะครับผมรับทุกเลเวลเลยนะครับ ตัวดีเกียร์ดีก็ได้ด้วยยิ่งดีนะครับผมโอเค เราไปเปิดหีบโบนัสแบบสุ่มกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ไอ ดี หลักก็ ขอเยอะๆหน่อยก็ได้ยิ่งดีนะครับผมเพราะว่าตั๋วกาชามันขาดแคลนมากเลยนะครับผมสำหรับเดือนนี้คือมันเผาผลาญ ruby แล้วก็ ตัวกาชาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ruby สิมันเผาผลาญตั๋วกาชาเออ เพราะว่า ruby ผมแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เนาะ จะได้ใช้แค่ตั๋วกาชาอย่างเดียวเลยนะครับผมสำหรับเดือนนี้เนาะเพราะว่ามันหาเรื่องของตัวไอตัวใหม่เนาะรอบปกติแล้วก็แสงมืดเก่าเนาะมันกลับมาก็หลักๆก็เปิดหาแสงมืดเก่านี่แหละนะครับผมสำหรับตัวกาชานะก็ มันหมดนะ <laughs> ก็เลยแบบขอเพิ่มสักหน่อยแล้วกันนะครับผมเออมา ขอหน่อยขอเยอะๆหน่อยก็ได้ยิ่งดีนะครับผมถ้าแบบเยอะมากๆจริงๆก็ขอสักสองครั้งอะอย่างน้อยนะครับผมไม่เยอะมากหรอกผมว่า <laughs> ผมว่ามันก็ นะขอหน่อยแล้วกันสองครั้งมาหน่อยโหครั้งหนึ่งก็ได้ยิ่งดีตั๋วกาชาฮึบ โอ้โหมาเป็นเหรียญเยอะมากนะครับผม ไม่เอาเหรียญดีเอาเป็นเพชรกิวก็ได้อ่าถือว่าดีอยู่นะเพชรกิวเนี่ย มันยังสามารถเอาไปซื้อกบ hyper ได้นะครับผมนะเพื่อจะเอาไป ยัด ให้พวกตัวธาตุแสงธาตุมืดที่เราแบบต้องการอยากจะให้มันมาแบกได้นะ รอบนี้โอ้โหเพชรกิวโอเคถือว่าดี มาหน่อยเออตั๋วกาชามาแล้วนะครับผมถือว่าก็ยังดีนะอย่างน้อยก็ได้มาแค่รอบหนึ่งนะ <laughs> นะครับ ไอ ดี หลักเนาะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปเปิด ไอ ดี ถัดไปเลยดีกว่านะครับผมนะหวังว่าจะเปิดได้เยอะกว่านี้นะครับผมนะนะขอร้องขอร้องมาหน่อย <laughs> โอเค เรามาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี ที่สองกันเลยดีกว่านะครับผมนะซึ่ง ไอ ดี นี้ก็ ค่อนข้างที่จะ อ่ะ ตั๋วกาชาเยอะนะครับผม เดี๋ยวให้ดูเลย ผมมีเยอะนะครับผม ผมเก็บไว้อยู่นะ ไว้เปิดโคโลโบโดยเฉพาะเลยนะ ก็นี่นะครับผม ตอนนี้ผมมี ยี่สิบเก้า ตั๋วกาชานะ อ่า ตีกลมๆก็ สามสิบ ตั๋วกาชานั่นแหละนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดหากันเลยดีกว่านะครับผม ซึ่งแต้ม Ranger Pass ของผมเนี่ยมันก็ เก้าเก้าเก้า เนาะ <laughs> ทุก ไอ ดี เลยนะครับผม ยกเว้น ไอ ดี สุดท้าย <laughs> โอเค มาเปิดกันเลยดีกว่านะ เพราะว่าผมอยากได้ตั๋วกาชาเพิ่มนะ ไอ ดี ที่สองคืออย่างน้อยก็ขอเยอะๆหน่อย อื้อหือ มาสวยมาสวย โอเค ได้มาครับพีโบราณอันแรกเลยนะครับ รอบนี้ตั๋วกาชาเลยก็ได้ อึ๊บ อ่า จัดไปครับผม แจ่มแจ๋วนะครับผม เยี่ยมมากเลย อ่า มา รอบนี้ก็ตั๋วกาชาอีก อ่า โอ้โห ขอมาก็จัดให้ผม double ตั๋วกาชาเลย โอเค ขอ triple ตั๋วกาชาหน่อยได้ไหม มา ฮึบ ไม่มาครับผม มาเป็นเหรียญทอง โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะเปิดแบบรวดเร็วทันใจเป็นต่อเลยเลยครับผม เพราะว่าก็ นะ เผื่อมันจะมาแบบไม่รู้ตัวนะครับผม ฮึบ เปิดแบบรวดเร็ว ทันใจ ชึบ โอ้โห มันไม่มาสักทีนะ อ่ะ ไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับผม อย่างน้อยก็ถือว่าได้มา สองครั้งแล้วนะครับผม หรือเปล่า หรือจะสามครั้ง อึ๊บ โอ้โห โอเค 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 นะครับผมนะ ที่ผมมาเปิดแบบครั้งเดียวนะครับผมนะ สำหรับ อ่า กล่องหีบ Ranger เอ้ย ไม่ใช่หีบ Ranger หีบโบนัสแบบสูงเนี่ย เพราะว่าผม ถ้า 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 ถ้าแบบเก็บคะแนนถึงหกร้อยปุ๊บ แล้วมาเปิดเนี่ย ผมว่ามัน มันก็เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ตั๋วกาชาเนี่ยมันน้อยนะ เออ มาสุ่มแบบ เออ ถึงหกร้อยแล้ว เออ มาสุ่มปุ๊บทันทีเนี่ย ผมว่ามันได้ตั๋วกาชายากอะ ถ้าแบบสู้แบบเก็บจนถึงมันเก้าเก้าเก้าเหมือนผมแบบเนี้ย มาเปิดครั้งเดียวเนี่ย ผมว่ามันยังมีสิทธิ์ลุ้นตั๋วได้ตั๋วกาชาอยู่นะ อ่า มีใครแบบ อ่า เพื่อนๆที่แบบทำเหมือนผมหรือเปล่า เออ แบบเนี้ยนะครับผมก็เน้นมาเปิดแบบครั้งเดียวทีเดียวแบบรวดเดียวเลยนะครับผม อ่า โอเค ตอนนี้ผมได้ตัวมาเท่าไหร่ ก็สามสิบห้านะครับผม ถือว่าดีนะ ได้มากระจึกหนึ่งนะครับผม ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ เอาไปเปิดโคโลโบเดือนหน้านะครับผม อ่า เรามาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี ที่สามนะครับผม ก็แน่นอนอยู่แล้ว อยากได้ตั๋วกาชามาเยอะๆอยู่แล้วนะครับผม อ่า ซึ่งแน่นอนอยู่แล้ว ก็ตอนนี้มีแค่ สิบสาม ตั๋วกาชา <laughs> เพราะว่าเอาไปเปิดแสงมืดหมดเรียบร้อยนะครับผม อันนี้คือได้มาเพิ่มมากระจึงหนึ่งเนาะ ไอ้สิบตั๋วกาชาเนี่ย แต่ก็อ่ะ อยากลุ้นอยากขอเพิ่มนะครับผม ตั๋วกาชามาหน่อยนะ ฮึบ อื้อหือ เปิดครั้งเดียวรวดเดียวเนี่ยมันจะมี มีสิทธิ์ลุ้นเยอะกว่าเนาะ ที่จะได้ตั๋วกาชานะครับ อ่า แต่ถ้ามาเปิดแบบ อืม ครบหกร้อยแล้ว อ่า เปิดปุ๊บ ผมว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้อยู่แหละ แต่ว่ามันน้อยมากอะ ไอตั๋วกาชาที่เราต้องการนั่นแหละเนาะ สำหรับหีบ Ranger เอ้ย หีบโบนัสแบบสุ่ม ปะโถ มันจะหีบ Ranger อย่างเดียวเลย <laughs> ให้ตายสิ อ่ะ มา ก็ยังไม่มานะ เฮ้ย ขอมาแบบเยอะกว่า ไอ ดี สองได้ป่ะ มาสักสามรอบอะไรเงี้ย ฮึบ อื้อหือ เพชรกิวนะครับ ก็เพชรกิวก็ดี เพชรกิวก็ดีนะ อ่า ผมว่าก็ดี โอเค โอเค ฮึบ เอามาเยอะๆก็ได้ ไม่ต้องเอาทองมา ไม่ต้องเอาเหรียญมา อื้อหือ ขนนก อ่ะ ขนนกก็ถือว่าก็ต้องการอยู่นะ ไอ ดี สาม เพราะว่ามันใกล้จะถึงหมื่นแล้ว อ่า เพราะว่าเราก็เล่น เอ้ย อ่า มาพอดีเลย โอเค ตั๋วกาช่า ขอบคุณครับผม อ่า โอเค ก็ถือว่าดีนะ เราเปิดได้นะครับผม เพราะว่าผมเล่น อ่า ดาวเคราะห์ ไอ้ขนนกใหญ่ ใช่ใช่ ดาวเคราะห์ขนนกใหญ่เนี่ย มันเล่นแทบจะทุกวันนะ ไอ้ด่านหก แล้วก็ด่านที่สี่ แล้วก็ด่านที่สอง อ่า ซึ่ง ซึ่งแบบเล่นทุกวันอะไรแบบเนี้ย มันก็ได้แบบขนนกมาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ โอเค เรามาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี สุดท้ายนะครับผม ไอ ดี ที่สี่นะ ซึ่งเป็น ไอ ดี ที่โชคมหาโชคดีเลยนะครับผมนะ ก็ตามนี่เลยนะครับผม อ่า ตามหน้าทีมเลย <laughs> แสงมืดเยอะนะครับผม ก็ดีใจนะ มันเปิดได้นะครับผม มา ตอนนี้ผมมีตั๋วกาชาเท่าไหร่ ดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ ไอ ดี ที่สี่เนี่ย ผมก็เปิดหมดเนาะ มันก็หมดแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมสำหรับตั๋วกาชานี่นะ ก็มีแค่สองตั๋วกาชานะครับ ก็เดี๋ยวไปหาเพิ่มกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ส่วนของคะแนน Ranger ตรงนี้ผมยังไม่ได้ทำนะ เออ ถ้าผมทำมันก็จะเป็นคะแนนตันเก้าเก้าเก้านะ แล้วก็จะได้ตัวกระชา ตั๋วกาชา โอ้ ยังไม่ได้ พรุ่งนี้ค่อยได้ฮะ โอเค ไม่เป็นไร ยังทันอยู่นะครับ อ่ะ ทันอยู่ไหม เออ ทันจริงด้วยนะครับ มา เปิดกันเลย เปิดกันเลยดีกว่านะ มัน มันจะได้ตั๋วกาชาบ้างหรือเปล่า อ่า มันจะได้แบบมากกว่า ไอ ดี สองไหม เออ ขอมากกว่า ไอ ดี สองหน่อย มากกว่าสองครั้งอ่ะ เออ แต่ก็ดีอยู่นะ มันแต่ละ ไอ ดี มันได้หนึ่งครั้งอ่ะ เออ ถือว่าดีอยู่นะครับผม อย่างน้อยมันก็ถือว่าดีนะ <laughs> ดี ดีกว่าไม่ได้อ่ะ เออ มา ขอเพิ่มสักหน่อยนะ โอ้โห ฮึบ ตั๋วกาช่า ยังไม่มาอีก เฮ้ย มันต้องมาสิ โอ้โห มาเป็นเหรียญเยอะนะครับผม ถือว่าก็ อือหือ ไม่ต้องการมากนะเหรียญน่ะ เอาขนนกมาก็ได้ กับเพชรกิวอ่ะ <laughs> อ่า เพชรกิวมา แล้วก็ตั๋วกาช่า ฮึบ คัมภีร์โบราณไม่ต้องเอาก็ได้ อ่า หาได้อยู่แล้ว <laughs> มาหน่อย ตั๋วกาช่าผม ขอแบบเยอะๆหน่อยสักสองรอบอะ มาสองรอบได้ไหม เออ อย่างน้อยก็ครั้งเดียวก็ได้ เอ๊บ คะแนนก็ใกล้จะหมดแล้วอ่ะ ฮึบ เออ มาสักที <laughs> ดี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  โอเคครับผม อย่างน้อยก็ถือว่าได้ อย่างน้อยก็ถือว่ามา เออ มา รอบนี้ต่อไหม ดับเบิล ตั๋วกาช่า ฮึบ โอ้โห เพชรกิวอีกแล้ว ปึ๊บ อื้อหือ เฮ้ย จะไม่มาจริงเหรอเนี่ย สุดท้ายก็คะแนนหมดนะครับผม อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับผมหมดก็ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ถือว่า ได้มาหนึ่งครั้งนะ ก็ถือว่าดีนะครับ อ่า ก็ อ่ะสรุปเลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็ อ่า ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี หลักนะครับผม แล้วก็ ไอ ดี ที่สามกับสี่ เราได้แค่หนึ่งรอบนะครับ ส่วน ไอ ดี ที่สอง เราได้สองรอบ โอ้โห อ่ะ ก็ถือว่าดีนะครับผมนะ โอเค มาเข้าเรื่องสุดท้ายเลยดีกว่านะครับผมนะ เพื่อนๆครับ ผมมีกิจกรรมดีๆมาฝากกันให้เล่นด้วยนะครับผมนะ ก็คือกิจกรรมฉลอง หนึ่งพัน Subscribe นะครับ ก็คือตามรูปนี้เลยนะครับ อ่ะ ก็เป็นคลิปนี้นะครับผมนะ สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะ ผมก็จะแปะตรงตัว ไอ ให้ด้วยนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ หรือจะสามารถไปคลิกอยู่ใต้คลิปนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะ ส่วนรายละเอียดต่างๆวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมก็ตามคลิปที่แล้วเลยนะครับ สามารถเข้าไปดูคลิปให้จบแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมหากใครที่ชอบนะครับผมก็ช่วยฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอกล่าวสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ